สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่panpanmemeอีกครั้งหนึ่ง ก็วันนี้กลับมาพบกันกับหนังสือ The Why Cafe นะคะ ตอนที่ 4 แล้ว ก็เป็นตอนที่เราตั้งชื่อตอนว่าเรื่องเล่าจากเต่าตนุ ใช่ไหม <laughs> เรื่องเล่าเต่าตนุนะคะ ก็ เริ่มเลยละกัน เราเคยเหน็ดเหนื่อยจากสิ่งที่กำลังทำอยู่ไหมคะ ตอนนี้หลายคนอาจจะตอบว่าเหนื่อย แล้ว เคยรู้สึกเหนื่อยจนไม่มีแรง ไปทำสิ่งที่เราอยากทำจริงๆไหมคะ หลายคนอาจจะ ตอบว่าเคย หลายคนอาจจะเหนื่อยเพราะสิ่งที่อยากทำอยู่ หรือว่าเหนื่อยกับสิ่งที่ไม่ได้อยากทำแต่ก็ต้องทำ หรือไม่รู้ว่าเรากำลังทำอะไร แต่ก็ต้องทำ พยายามจะทำ แต่ก็เหมือนยังห่างไกลจากเป้าหมาย ถ้าทุกคนเคยเป็น เราเองก็เคยเป็น แล้วก็กำลังเป็นอยู่ด้วย หลังจากที่หายไปจากการอัดพอดแคสต์ไปสักพักเนี่ย เพื่อไปทำอย่างอื่นบ้าง ก็ พอเราไปทำอย่างอื่นเราก็เป็นพวกหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่เราทำ จนเราไม่ได้อ่านหนังสือ ไม่ได้เขียนบันทึก คือไม่ได้ใช้เวลาที่มีคุณภาพกับตัวเอง จนทำให้เรา ไม่ได้ทบทวนอะไรเกี่ยวกับชีวิต เท่าที่เราเคยทำ แล้วก็ เท่าที่เราควรจะทำ คือ เมื่อก่อนเราก็จะเขียนบันทึกนะ แบบอาจจะไม่ได้เขียนทุกวัน แต่ก็เกือบทุกวัน แต่ว่าพองานยุ่งมากๆ แล้วเราก็เลยแบบไม่ได้เขียนบันทึก เราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะว่าพอเราโตขึ้น เราก็อาจจะ ไม่จำเป็น ซึ่ง เราเป็นแบบเนี้ยประมาณเกือบๆเดือน แล้วเราก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว มันการเขียนบันทึกมันไม่ใช่เรื่องของโตแล้วหรือยังไม่โต งานยุ่งหรือไม่ยุ่งอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องที่ ไม่ว่าเราจะ โตแค่ไหน หรือว่าไม่ว่าเราจะ มีภาระงานมากแค่ไหน มันก็เป็นสิ่งที่เราควรทำ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เราจะทำให้กับตัวเราเองได้ เพื่อที่จะเข้าใจตัวเราเอง เพื่อที่จะปลอบใจตัวเราเอง ให้กำลังใจตัวเราเองผ่านการเขียนบันทึก โอเค ที่ผ่านมาเนี่ยเราทำสิ่งต่างๆมากมายเลย แล้วก็ รู้สึกสนุกนะ แล้วก็เหนื่อยด้วย <laughs> แต่ก็รู้สึกว่ามันมีบางอย่างขาดหายไป เรานั่งทบทวนตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเราก็พบว่าสิ่งที่เรากำลังใช้เวลาเพื่อทำมันอยู่เนี้ย มันเป็นเพียงสิ่งที่เราคิดว่าเราต้องทำ ต้องทำอะไรก็คือต้องหาเงินนั่นเอง <laughs> แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ตรงกับเป้าหมายชีวิตของเรา เราก็เลยรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ได้เติมเต็ม เราใช้วันเวลา1วัน2วัน3วันกลายมาเป็น1อาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์จนเนี่ย1เดือน เพื่อที่จะทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราควรจะทำแล้วเราก็ต้องทำแต่มันไม่ได้ตรงกับเป้าหมายชีวิตที่เราวางเอาไว้ มันไม่ใช่สิ่งที่เติมเต็มเราซะทีเดียว โอเค เข้าเรื่องกันดีกว่า เกริ่นมาซะยาว ซึ่งจริงๆเรื่องที่เราเกริ่นมันก็ตรงกับหนังสือพอดีนะ ก็รู้สึกว่า อ๋อ โอเค ดีจังเลยที่รู้สึกแบบนี้แล้วก็มาอ่านหนังสือบทนี้ แล้วมันก็ รู้สึก เหมือนหนังสือช่วยตะล่อมเรากลับให้เรากลับเข้ามานะ โอเค เข้าเรื่องกันนะคะ สำหรับตอนนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของเคซี่วริกรสาวที่เล่าเรื่องที่เธอได้เรียนรู้จากการไปดำน้ำแล้วก็ได้เจอกับเต่าตนุ โอเค มาถึงตรงนี้เรา มันอาจจะเป็นการสปอยหนังสือนะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้อ่านแล้วก็ไม่อยากสูญเสียอรรถรสในการอ่านเนี่ย ก็แนะนำให้พอสเอาไว้ก่อน แล้วก็ ไปอ่านหนังสือก่อน แล้วค่อยกลับมาฟังเราก็ได้ หรือว่าถ้าใครโอเคที่จะฟังต่อก็ไม่ว่ากัน แล้วก็ถ้าใครที่อ่านไปแล้วอยากจะแชร์ความเห็นเราก็ยินดีมากๆ เพราะว่าเราก็อยากคุยกันว่าทุกคนเนี่ยคิดเห็นยังไงนะคะ โอเค ในเรื่องเนี่ยก็เล่าว่าเคซี่นะออกไปดำน้ำวันแรก เธอก็พบกับสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลหลากชนิด ซึ่งสิ่งเหล่านั้นก็ทำให้เธอตื่นเต้นเนาะ และสิ่งที่ทำให้ตื่นเต้นมากกว่าก็คือการปรากฏตัวของเต่าตนุ เคซี่เนี่ยหยุดจากการมองดูทุกสิ่งเลย แล้วก็มองแค่เต่าตนุตัวนั้น เคซี่ลอยตัวเหนือน้ำ แล้วก็ก้มลงมองดูเต่าตนุที่อยู่ด้านล่างของเธอ เธอตามมองดูมันไปเรื่อยๆ เมื่อรู้ตัวอีกทีก็พบว่าเต่าตนุเนี่ยว่ายน้ำห่างออกไปละ ทั้งที่ตัวของมันเองเนี่ยดูไม่ได้จะออกแรงว่ายน้ำอะไรสักเท่าไหร่เลย ในขณะที่ตัวเคซี่เองเนี่ยมีอุปกรณ์นะ มี snorkel มี ตีนกบด้วยชุดด้วยอะไรก็ดูแบบว่าอำนวยความสะดวกให้เธอว่ายน้ำได้เร็วขึ้น มิหนำซ้ำเนี่ยเคซี่ก็ยังออกแรงถีบแรงว่ายน้ำแบบ แต่ก็ยังตามไม่ทัน เคซี่ก็โอเค ไม่ทันละ ก็ กลับที่พัก แล้วก็ยังไม่ถอดใจไม่ยอมแพ้วันถัดไปเนี่ย ด้วยความสงสัยนะ เคซี่ก็ กลับไปที่จุดเดิมอีกครั้งหนึ่ง เพราะเธออยากรู้ว่าทำไมเต่าตนุที่ไม่ได้ออกแรงว่ายน้ำสักเท่าไหร่เนี่ย ถึงได้ลอยห่างไกลออกไปจากเธอ วันที่2ที่เคซี่กลับมาที่จุดเดิมแล้วก็พบกับเต่าตนุ เคซี่ก็ทำแบบเดิมคือ เคซี่เฝ้าตามดูเต่าตนุตัวนั้น มันยังคงทำแบบเดิม คือลอยตัวอยู่เฉยๆ แล้วก็ออกแรงว่ายน้ำเป็นบางครั้ง สิ่งที่เคซี่พบ เต่าตนุกำลังบอกเธอบางอย่าง ก็คือ เต่าตนุไม่ได้ออกแรงว่ายน้ำตลอดเวลา มันลอยตัวอยู่แบบนั้นแล้วรอจังหวะ เมื่อคลื่นซัดเข้าฝั่ง มันลอยตัวอยู่เฉยๆ ไม่ได้ออกแรงต้านอะไร และเมื่อคลื่นซัดกลับออกมา มัน ออกแรงตีขา และอาศัยแรงคลื่นที่พัดมาจากชายฝั่งนั้น ทำให้มันเคลื่อนที่ไปได้ไกลมากขึ้น นั่นจึงทำให้เต่าตนุตัวนั้นลอยห่างออกจากชายฝั่งไปเรื่อยๆ กล่าวก็คือว่าเต่าตนุรู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดนิ่ง และเมื่อไหร่ที่ควรออกแรง มัน ไม่ได้ออกแรงว่ายน้ำตลอดเวลาเหมือนกับที่เคซี่กำลังทำ เพื่อที่จะไล่ตามมันให้ทัน เพราะการทำแบบนั้นการออกแรงว่ายน้ำตลอดเวลาเนี่ย มันทำให้หมดแรงก่อนที่จะถึงจังหวะของคลื่นที่พอเหมาะจะ ซัดกลับมา แล้วก็ทำให้ตัวเราเนี่ยเคลื่อนที่ไปได้ไกลขึ้น แต่พอเราหมดแรงอ่ะ มันถึงเวลานั้น เราก็เลยไม่มีแรงที่จะถีบตัวเองเพื่อที่จะไปพร้อมกับคลื่น มันก็เลยทำให้เรากลายเป็นว่าเหมือนอยู่กับที่ไม่ไปไหน ส่วนเต่าตนุเนี่ยก็เคลื่อนที่ไกลออกไป จริงๆมันก็ อาจจะ เคลื่อนที่อยู่บ้าง ถ้าเราว่ายน้ำตีขาตีแขนตลอดเวลา แต่ ด้วยความเป็นมนุษย์ เราจะสามารถทำแบบนั้น ได้นานสักเท่าไหร่ ต่อให้เรามีเครื่องช่วย มันก็ไม่ได้มีอะไรการันตีว่า มันจะทำให้เราไปได้ตลอดรอดฝั่ง แต่ว่าสิ่งที่เต่าตนุได้สอนได้บอกกับเคซี่ ในครั้งนี้ก็คือ การเรียนรู้ที่จะเป็นส่วนหนึ่งกับธรรมชาติของชีวิตที่พัดเข้ามา ก็อาจจะทำให้เราไปได้ไกลขึ้น ซึ่งในตอนนี้เป็นตอนที่เคซี่เนี่ยก็ชวนให้จอห์นคบคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ และนั่นคือคำตอบของจอห์น คำตอบที่บอกว่าเมื่อเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับสิ่งที่เราทำมากพอ มันก็อาจจะทำให้เราเสียแรงเปล่า และบางทีอาจจะเสียแรงไปกับเรื่องที่ไม่ใช่ปมช.หรือเป้าหมายชีวิตของเรา เรื่องที่เปรียบเสมือนคลื่นที่พัดเข้าหาฝั่งคลื่นที่เกิดจากผู้คน เสียงของคนรอบข้าง สิ่งต่างๆที่เบี่ยงเบนความสนใจ จนทำให้เราไม่ได้โฟกัสกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ หรือเป้าหมายชีวิตของเรามากพอ และนั่นทำให้เราต้องสูญเสียพลังและเวลาไปอย่างไม่จำเป็น ซึ่งในตอนท้ายบทเนี่ย จอห์นได้ลองเขียนกิจกรรมต่างๆที่เขาใช้เวลาไปกับมันในแต่ละวัน แล้วก็คำนวณออกมาว่าตั้งแต่เขาเรียนจบจนถึง อายุเฉลี่ยของมนุษย์ก็คือ 75 ปี เขาใช้เวลาไปกับอะไรบ้าง แล้วก็กินเวลาเท่าไหร่ของชีวิต ซึ่งเขาพบว่าเขาเสียเวลาไปกับการอ่านอีเมล แล้วก็เมลขยะรวมทั้งสิ้นเนี่ยเป็นเวลา 1 ปี ซึ่ง เอาจริงๆแล้วอ่ะ การอ่านอีเมลมันไม่ใช่กิจกรรมที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุด มันยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกที่เราใช้เวลาไปกับมัน อย่างเช่น การอัปเดตฟีด Facebook Instagram Twitter หรืออื่นๆ โดยที่เราปล่อยให้เวลาที่มีไหลไปกับคลื่นเหล่านี้ที่พัดเข้าหาฝั่ง ซึ่งเคซี่บอกว่านอกจากเราจะเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เราทำแล้วเนี่ย เราจะต้องระวังคลื่นที่มันพัดเข้าหาฝั่ง ซึ่งมันคือผู้คน คือ สิ่งต่างๆที่มันพร้อมที่จะเบี่ยงเบนเรา พอคิดมาถึงตรงเนี้ยก็รู้สึกแอบตกใจตัวเองเหมือนกัน บางทีเราปล่อยเวลาไหลทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ เรา ไถ Twitter ไถ Instagram Facebook แบบคือบางทีเราเข้าไปอะแล้วเราก็แบบ เผลอแป๊บเดียวผ่านไป 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง บางทีเรานั่งดูซีรีส์แบบติดต่อกัน 3 ตอน 4 ตอน หรือบางทีแบบจบซีซั่นอะไรเงี้ย โดยที่เราแบบไม่นอน <laughs> มันก็เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย เหมือน มันสบายอะ คือมันสบายนะ มันก็เป็นอะไรที่ง่ายที่เราจะ ไหลไปกับมันอะ มันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้เราอะไม่ได้ใส่ใจเรื่องที่เราควรจะใส่ใจมากพอ อย่างเช่นเราอาจจะเปลี่ยนจากการเช็คฟีด 20 นาที มาเป็นการออกกำลังกายเบาๆในแต่ละวัน หรือเพิ่มเวลาให้ตัวเองในการที่เราจะแบบทำอาหารดีๆ ทำอาหารที่มีคุณภาพให้กับตัวเองกินสักมื้อหนึ่งในวันนั้นอะไรเงี้ย หรือการใช้เวลาแล้วก็ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ โทรหาคุณแม่ โทรหาเพื่อนสนิท โทรหาใครสักคนที่เราคิดถึงเขาแล้วเราไม่มีโอกาสไม่มีเวลาได้คุยกับเขาอ่ะ ซึ่งมันเป็นการเรื่องของการตัดสินใจที่จะใช้เวลาไปกับสิ่งต่างๆ บางอย่างมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ productive เสมอไป มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นเป้าหมายชีวิตของเราโดยตรงซะด้วยซ้ำ แต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ enjoy กับชีวิต ทำให้เราได้เห็นถึงคุณค่าของชีวิต แล้วก็การเกิดมา แทนที่ เราจะมองดูชีวิตของคนอื่นที่เขาไปกินไปเที่ยวไปดื่มได้ไปต่างประเทศได้วัคซีนดีๆ หรือว่าได้ไปเรียนที่ดีๆ ได้ ทำงานดีๆได้เลื่อนตำแหน่งยังมีงานอยู่ในขณะที่เราอาจจะติดแงกอยู่ที่ประเทศนี้ตกงานหรือว่าเรากำลังเผชิญกับความทุกข์ความโศกความเศร้าในขณะที่ หน้าจอที่เราถืออยู่ผู้คนยิ้มผู้คนหัวเราะอะไรเงี้ยซึ่ง ต้องอย่าลืมว่าทุกคนไม่ได้ยิ้มไม่ได้หัวเราะตลอดเวลาและก็ไม่ได้ร้องไห้ตลอดเวลาเช่นกัน ทุกคนที่อัปเดตเรื่องราวของตัวเองเขาก็อยากอัปเดตสิ่งที่ดีๆโอเคว่าอาจจะมีเพื่อนเราบางคนที่อัปเดต ชีวิตในด้านมืดในด้านความเศร้าของเขาบ้างแต่ มันก็ยังไงอะคือถ้าเราซึมซับเรื่องราวของคนอื่นมากจนเกินไปจนทำให้เราห่างไกลออกจากความจริงเกี่ยวกับตัวเองที่ เราเป็นและเรา มีอยู่และมันกำลังเกิดขึ้นกับเราอะมันก็ ทำให้เราเกิดภาวะที่ มันเรียกว่าเคว้งโหวง lost หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ตามที่ เรารู้สึกว่า มันไม่ได้เติมเต็มเรามิหนำซ้ำถ้าเราเห็นเพื่อนที่ไปเที่ยวไป ได้มีชีวิตที่ดีๆอะบางทีเราก็รู้สึกว่าทำไมเราไม่มีแบบนั้นบ้างไม่ได้แบบนั้นบ้างอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เรา อาจจะเกิดความกดดันเกิด ความรู้สึกที่แบบเราอยากได้แบบนั้นแล้วมันก็พาเราให้ไปห่างไกลจากสิ่งที่เราต้องการจะเป็นหรือต้องการจะทำหรือต้องการจะมี จริงๆก็ได้ พวกเรา อาจจะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนก็ได้ ด้วยการที่เราลดเวลาในการที่เราเสพ เรื่องราวชีวิตของคนอื่นมาเป็นการจดจ่ออยู่ที่ชีวิตของตัวเองอันนี้คือไม่ได้หมายความว่าไม่ให้เราสนใจคนอื่นแต่ให้ลดเวลา โอเคว่าเราอาจจะมีอัปเดตไทม์ไลน์บ้างเพื่อที่จะรู้ว่าอ๋อใครเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น เพื่อที่เราจะ ได้มีสังคมนะเพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมแต่ อย่าใช้เวลากับคนอื่นมากเกินไปจนเราไม่ได้ใช้เวลากับตัวเอง ซึ่ง ก่อนที่เราจะไปใช้เวลากับคนอื่นเราก็ควรจะใช้เวลากับตัวเองก่อนอะไรเงี้ย ถ้าเราได้ใช้เวลากับตัวเองบางทีเราอาจจะพบกับเป้าหมายชีวิตของตัวเราเอง มันอาจจะชัดขึ้น มันอาจจะเสียงดังขึ้นมันอาจจะมากขึ้นใหญ่ขึ้นคือถ้าใครเจอแล้วเนี่ยเราขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็ขอให้คุณมีเวลาที่มีคุณภาพกับเป้าหมายชีวิตของตัวเองขอให้วันเวลาแล้วก็ชีวิตของคุณมีความหมาย แต่ถ้าเกิด ใครที่ยังไม่เจอหรือว่าใครที่กำลัง lost เหมือนกับเราเราอยากให้กลับมาใช้เวลากับตัวเอง เราคงต้องลดเวลาที่เราต้องทำงานหาเงินลงบ้าง เพื่อที่จะนั่งเขียนบันทึก เหมือนที่เราเคยทำ ทำความรู้จักตัวเราเอง กลับมาอ่านหนังสือที่เราเริ่มไว้ให้จบ อย่างน้อยคือการอ่านหนังสือให้จบมันก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราอยากทำแล้วมันเป็นอะไรที่ใช้เวลาไม่นานเกินไป สำหรับทำมันให้สำเร็จ ตามที่เราตั้งใจเอาไว้ เรา แวะมาคุยกับทุกคนให้บ่อยขึ้น คือ สิ่งที่เราทำอยู่อะเราก็ไม่รู้นะว่าประโยชน์ของมันที่เราจะได้รับคืออะไร แต่ว่าใน1เดือนที่เราไม่ได้ทำ1เดือนที่เราไม่ได้พูด ไม่ได้ทำอะไรแบบเนี้ย เรารู้สึกว่า ชีวิตเรามันไม่มีความหมายว่ะ แค่เราทำงานหาเงินไปเฉยๆแล้วรู้สึกว่าเราเหนื่อย แล้วเรามีชีวิตอยู่ทำไม มนุษย์เราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทำงานหาเงินแล้วก็ตายไป มันคงไม่มีประโยชน์อะไรถ้าหากว่าเรามีเงินมากมายแต่เราไม่รู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เราเป็นใคร ชีวิตเราที่มีอยู่ มีประโยชน์อะไร ทำไมกลายเป็นตอนที่ดราม่าไปได้ ก็ นั่นแหละ <laughs> ก็ พวกเรามาใช้เวลา ที่มีอยู่ในชีวิต อย่างคุ้มค่ากันเถอะนะคะ สำหรับตอนนี้เรา ไปแล้ว ตอนแรกเราตั้งใจว่าจะอัดยาวกว่านี้ และนี่ก็น่าจะนานแล้วล่ะ ก็ยังไงก็ ไว้พบกันใหม่ตอนหน้านะคะ เราจะ หาเวลามาอัปเดตกับทุกคน ให้บ่อยขึ้น สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย